เอาครับยกที่3ครับเริ่มแล้วครับอ่ะแข้งขวาแข้งซ้ายคนละแข้งครับจากกัวเน้นแข้งขวามากขึ้นครับเอาครับเสริมแข้งซ้าย ฉลามชลครับดีซ้ายตีหน้ายกนี้ตั้งรับโอ้ยดึงไม่พ้นครับเข่าคืนแล้วครับขวาโอ้ยหมัดของจากัว เกือบไปครับ เน้นมากขึ้นครับทั้งสองคนครับยกนี้บังลี
เบียดเข้าไปแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหฉลามชลนี่ก็คอยเกี่ยวคอยโต้ตลอดนะครับเรียกว่าเกมการชกนี่เปลี่ยนกันเอาแล้วครับขวามาก็ขวาไปดูนะครับโอ้โห เรียกว่า โอ้ลูกนี้ไปแทงซ้ายแล้วก็โดนเกี่ยวนะครับล้มลงไปจากัวไม่สนนะครับยังคงขยับเข้าหา
จากัวนิ่งๆนะครับโดนเหลี่ยมล้มลงไปขึ้นมานี่ไม่ตกใจครับยังเดินเกมไปเรื่อยๆตามแผนแล้วครับ
ฉลามชลดูว่าจะได้เร็วกว่าหน่อยนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายเนี่ยตีหน้าก็ออกได้ดีเรียกว่าคอยเกี่ยวคอยโต้แข้งขวานี่ก็แม่นนี่นะครับตีหน้ามาอีกแล้วจากัวไม่สนขยับเข้าหาเบียดเข้าไป ขวาสวยครับดอกนี้ ดูครับฉลามชลจะตั้งรับไม่ได้นะครับต้องขยันโต้จากัวนี่ดูว่ายิ่งชกนี่ จะพยายามเบียดเร็วขึ้นชักจะโมโหครับโดนไปเยอะครับ
โมโหนี่แหละดีครับจะได้ใส่กันแบบหนักๆเอาครับมาดูนายหน่อยไม่จังหวะนี้ครับฉลามชล เขาเรียกว่าเสียเหลี่ยมครับไม่ใช่ว่าโดนเหลี่ยมนะครับจังหวะนี้เสียเหลี่ยมครับแม่
จะหักเขานะครับจะไปล้มเอาเองนะครับไปเสียเหลี่ยมล้มเองเบียดเข้าหา โอ้โหดูจากัวตอนนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับแล้ววงในดูจังหวะจับโดนเทไม่ล้มนะครับแล้วก็วงในนี่ก็โอ้โหไล่แขนแล้วก็แทงโต้ด้วยโอ้โหเกมการชกมาถึงตอนนี้นี่ก็ถือว่าคู่ขี้กันมากครับจากัวนี่มีแข้งขวานะครับออกแข้งขวาแล้วพยายามจะเบียดปล้ำใน
ขณะที่ทางด้านของฉลามชลครับทั้งขวาทั้งซ้ายครับอ้าวแข้งขวาจากกัวครับโดนขวาฉลามชลฉลามชลอีกทีครับเตะขวาเตะขวาจากกัวคืนแข้งขวาฉลามชลงัดไม่เกี่ยวแล้วจะงัดครับไม่งัดกลายเป็นแข้งขวาคืนไปครับโอ้โหทันกันแล้วครับอาวุธคู่นี้ครับ
เอาละครับใครยุบใครย่นนี่ยุ่งเลยนะโอ้ยพอหลุดเข้าไปจากัวนี่พอหลุดปั๊บฉลามชลนี่ดีดแข้งขวาเบิ้ลเลยนะครับสองแข้งติดต่อกันดูว่ายังไม่รีบร้อนนะครับจากัวเองก็พยายามจะขยับดูครับ ขยับเข้าหา ฉลามชลก็ปักหลักโอ้แข้งขวา
เกี่ยว
โดนเกี่ยวนี่โต้ได้ทุกดอกเลยนะครับแล้วลูกเกี่ยวนี่แม่นวงใน นี่นะครับจากัว เริ่มจะเบียดออกแข้งแล้วก็ปล้ำในในวงในนี่ดูว่าถึงตอนนี้นะครับดูว่าจากัววงในนี่จะได้เปรียบ
ดูครับแข้งขวาไปครับ จากัวฉลามชลขยับขยับซ้ายมา แม่อาวุธใกล้เคียงกันครับเหลี่ยมมวยเซนส์มวยใกล้ๆกันครับอยู่ที่การแก้ไขสถานการณ์บนเวทีแล้วครับ เทรนเนอร์สั่งมายังไงแก้ได้ไหมสิ่งที่เทรนเนอร์บอกไปแล้วมันไม่เจอบนเวทีแล้วจะแก้ยังไงเลยครับใครเก่งตรงนี้นี่ได้
ดูว่าเกมการชกก็ยังออกอาวุธทันกันแล้วครับมวยคู่นี้ดูนะครับวงในแต่ในเนี่ยดูว่าจากัวจะได้เปรียบนะครับจังหวะการจับ
ดูครับบรรยากาศนี่อยู่ฝั่งจากัวครับแต่ว่าอาวุธนี่ใกล้เคียงกันครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดินต่อครับฉลามชลมีหมัดเปิดทางดูวงในบ้างครับนี่ครับกระตุกลงมาครับแม่หน้าขมำครับ ได้เสียงเฮกันบ้าง
เดินออกมาเดินเร็วนะครับยกนี้นี่โอ้ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับมีแข้งขวาด้วยดูจากัวคุมนิ่งนะครับดูวงในดูจังหวะการรัดการมัดการปั้มโอ้
เอาแล้ว
ยเอาแล้วครับโดนบิดเหลี่ยมลงไปบ้างแล้วนะครับจากัว
สองครั้งติดแล้วครับเอาครับจากัวต้องเดินแล้วครับ โดนไปสองครั้งครับล้มกิ้งไปนี่ต้องเร่งเอาคืนบ้างครับ ขยับเดินต่อครับฉลามชล เบียดเข้าไปทำไงดีมีหมัดครับอ้าวมีหมัดแล้วจับในได้มาดูครับ จากัวเองครับพยายามตั้งไว้วงในครับจังหวะนี้ล็อกแล้วตีไม่ได้ครับฉลามชลกรรมการต้องแยกครับ
ฉลามชลต้องชนแล้วนะครับตอนนี้โอ้โหดูจังหวะการออกอาวุธมานิ่งจริงๆครับจากัวเลือกออกเลยนะครับ แข้งนี่แม่นแล้วก็มีเข่าแทงสลับโอ้ซ้ายเกี่ยวได้เอาเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอ้เอาละครับ เดิน3 ก้าวนี่กรรมการต้องแยกนะครับ
พอ สถานการณ์บีบแบบนี้ครับแม่เริ่มอึดอัดแล้วครับทางด้านของฉลามชลครับ
ดูวงในดูจังหวะการล็อกการนี่แหละครับโอ้โหจากัวนี่วงในนี่ก็ไม่ธรรมดานะนอกนี่ก็นิ่งจริงๆดูครับฉลามชลตอนนี้เสี่ยงต่อยหมัดฝันศอกแล้วนะครับมาดูวงในจับปล้ำตีโอ้โหเอาแล้วครับถ้ามาทรงนี้นี่ดูว่าจะเป็นงานหนักของฉลามชลแล้วนะครับต้องเร่งให้เร็วกว่านี้ครับ
ดูครับ ดูครับเร่งขึ้นไม่ขึ้นผ่านไม่ผ่านครับหมีหมัดครับฉลามชล แต่ว่าดูครับพอประชิดตัวครับจากกัวล็อกไว้ครับล็อกแล้วก็ตีไปเรื่อยครับเอาเหลี่ยมเอาทรงเลยครับ ดูจะมั่นใจครับจากัว
นี่ครับ ดูว่าวงนอกนี่ช่วงแรกๆนี่ดูว่า จะเร็วกว่านะครับฉลามชลพอเบียดเข้าไปแล้วนี่พอมาโดนวงในจังหวะการจับโอ้จากัวนี่เรียกว่าทั้งนอกทั้งในนะปกตินี่จากัวนี่โอ้จังหวะฝีมือตั้งรับนะครับคอยบังคอยโต้แม่นเอาเบียดเข้าไปไล่ต่อยหมัดแล้วจากัวนี่นิ่งนะครับดูไม่มีตกใจเลยครับเรียกว่ามีโต้ตลอดเททิ้งไปอีกครับ
มายิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าครับทางด้านของฉลามชลครับ เดินต่อยหมัดครับเอามาดู มาไม่มาครับฉลามชลยังสู้อยู่ยังไม่ยอมดูครับ แม่อาวุธ แรกๆนี่ใกล้เคียงกันครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาครับแม่ความชัดเจนนี่เริ่มที่จะเห็นแล้วครับ ก็หลังจากจบคู่นี้นะครับเราจะมีการมอบรางวัลคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์ครับแล้วก็คู่มวยดูเดือดครับมอบโดยจ่าเจตทองพิมายแล้วก็เสวุฒิพรหลักบุญครับแต่ว่าเราต้องรอคู่นี้จบก่อนครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันก็จะคัดเลือกแล้วครับผู้ที่ทำผลงานได้ดีครับ นักมวยยอดเยี่ยมนะครับรุ่น100 ปอนด์แล้วก็ยอดเยี่ยมรุ่นจิ๋วครับรวมถึงคู่มวยดุเดือดครับเอาละครับมาดูครับฉลามชลพยายามจะเร่งเกมครับ
ยกนี้ต้องออกมาสาวหมัดอย่างเดียวแล้วครับพยายามจะต่อยหมัดดูครับโอ้โห มาทุกรูปแบบเลยไม่สนนะครับจากัวนี่ล็อกเอาไว้มัดเอาไว้เลยนะครับดูว่าจะคุมเกมด้วยความมั่นใจครับฉลามชลเบียดเข้าไปต่อยหมัดเอา ทำท่าจะได้เฮหรือเปล่านะครับโอ้แต่ว่ามาโดนล็อกอีกแล้วครับ ยังไม่ยอมง่ายๆนะครับฉลามชล อะไรก็เกิดขึ้นได้หมัดมวยพยายามเบียดต่อยหมัดดูจังหวะพอเข้าไปนี่โดนล็อกเอาไว้เลย จากัวนี่วันนี้ก็แก้เกมมาดีนะครับ วางแผนมาดีเหมือนกัน เวลายังเหลือนะครับอีกเกือบ2 นาทีนะครับ โอ้โหเบียดเข้าไปต่อยหมัด จากัวก็ล็อกคุมเกมเอาไว้ ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วตอนนี้ บอกพอแล้วนะครับจากัวพอแล้วแต่ฉลามชลไม่สนนะครับยังคงเบียดเข้าหา หวังหมัดเดียวเหมือนกันนะครับจะพลิกเกมได้หรือเปล่าอีก1 นาทีที่เหลือครับ ดูจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับฉลามชล จากัวมีลูกทีบเคลียร์ล่างนะครับพอเข้าในก็ล็อกเอาไว้ นี่แหละครับ โอ้โหอนาคตนี่ก็ถือว่าทั้งคู่นั้น ระดับยอดมวยแน่นะครับถ้าไม่เกเรก่อน ตั้งใจฟิตซ้อมไม่ออกลูกนอกลู่นอกทางนะครับถือว่ามีอนาคตทั้งคู่ครับ เอาละครับทั้งศอกทั้งหมัดมาแล้วตอนนี้ นิ่งมากครับ ล็อกโอ้โห เอาละครับถือว่าเป็นงานที่สาหัสแล้วตอนนี้เหลืออีกครึ่งนาที ให้ได้ลุ้นพยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอก จากัวก็ไม่ปล่อยช่องไฟเลยครับล็อกไว้ก่อนเลยฉลามชลเบียดเข้ามานี่ก็โดนล็อกไว้ครับ ดูจากัวนิ่งนะครับคอยล็อกเอาไว้ดูครับวงในตีคุมเกมเอาไว้ เหลืออีก10 กว่าวินาที ก็ยังไม่สนนะครับขอสู้จนวินาทีสุดท้ายเลยครับฉลามชลบอก โอ้ยเอาละครับ ครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ ครับก็หันไปชูมือให้จากัวจักรยาน muaythai ครับเป็นฝ่าย